เอาละชาวโลกเรามาถึง tokyo กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าที่พักกันแถว ueno เพิ่งเคยมาสถานี ueno ครั้งแรก มันอลังการมาก มันลึกหลายชั้น เดี๋ยวเราต้องหาทางออกอิริยาเกต exit รูไหนไม่รู้ มันชี้ตรงไปหมดเลยตะกี้เรามาจากชินคันเซ็นเราก็งงไว้ว่าออกมาปุ๊บทำไมยังคืนตั๋วให้ฉัน อ๋อ มันต้องเอามาออกตรงนี้อีกรอบนึง ตรงนี้คือ Panda Bridge เพราะว่าตรงไปมันเข้า ueno พาร์คได้เลย มาถึงแล้ว เข้าห้องพักมาแล้วจ้า ห้องน้ำ ไว้ อ่าง ไซส์มาตรฐานไซส์ใหญ่ เตียง twin เตียงใหญ่ ว้ายห้อง corner ที่เดชซอง ฮัลโหลชาวโลก เข้าที่พักอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นวัด วันนี้เรา semi city run นะ เห็นสกายทรี ชัดจริงๆ ไม่รู้กล้องน้อยเห็นหรือเปล่านะ พอรถบัสตรงนี้ทริปที่แล้ว ตรงไปนี่คือ asakusa แล้วเราก็เดินมาถึง ย่าน asakusa แล้วนะฮะ เราต้องข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นหรือเปล่า แล้วยิงมา ตึกอาซาฮี ซูชิกินกินหน้า asakusa อ๋อแล้วแต่ตัวโต อร่อย วันนี้เราไม่รีบ เรามีเวลา เรื่อยๆ โคมแดง ซอยซอสไหมหรือ salty sweet ได้แล้ว ย่านนี้ไม่เคยเดินเลยฮะ เป็นตรอกแถวๆ asakusa นะฮะ ข้ามไปนู่นเลย เราจองร้านอาหารของเราไว้ตอน ทุ่มหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เลยมา เดินเล่นริมน้ำซุมิดะก่อน นี่เพิ่ง 5 โมงอีกตั้ง2 ชั่วโมง นี่ ก็ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายตรงนี้เยอะเลยนะฮะ อากาศดีมาก เห็นข่าวกรุงเทพมี PM ก็ รู้สึกหดหู่เล็กน้อยที่เราต้องกลับกรุงเทพพรุ่งนี้แล้ว Hello Sky Tree เดี๋ยวเราขึ้นสะพานอันนี้กับ ซูมิดะ River Walk ซูมิดะ River Walk ก็ เป็นสะพานเดิน ที่อยู่ข้างๆกับสะพานรถไฟ ริมน้ำกำลังเริ่มเปิดไฟแล้วนะ สวยมาก มีของกุญแจ ยูมิคัตสึระ Lover Sanctuary เดี๋ยวเรายัง เดินเล่นต่อไป ทะลุมาอีกด้านของสะพานนะฮะ ก็จะเห็นสกายทรีแล้วก็มีแนวต้นซากุระ ซึ่งถ้าเป็นช่วงซากุระก็จะแบบชมพูหมดเลยนะฮะแถวนี้ รอบค่ำนะฮะ พระอาทิตย์ตกแล้วมืดตื้อเลย ก็ไม่รู้กล้องน้อยจะเห็นอะไรบ้างไหมนะ แต่ก็คงถ่ายแค่ประมาณนี้แหละนะ กลางคืนก็คนน้อยดีสวยดี แต่ก็จะถ่ายรูปยากหน่อยนึง วันนี้6 โมงเย็นก็ยังคึกคักอยู่นะเนี่ย ตอนนั้นเคยมาทุ่มหนึ่งนี่แบบแทบจะร้างแล้ว Sky Tree โอ้ย หิวแล้ว ตอนนี้6 โมงร้านรวงก็เริ่มปิด กิวคัตสึคนเพียบเลย เรามากิน nabezo เราสั่ง all you can drink รวมแอลกอฮอล์เนาะ เขาจะสั่งได้ในแบบอีที่มีจุดสีแดงๆ เขาให้เลือกแก้วด้วย สำหรับเครื่องดื่ม อิ่ม อร่อย แล้วก็เมา <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีชาวโลกวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะฮะ วันสุดท้ายของเรา ใน tokyo ในญี่ปุ่นของทริปนี้นะครับ เช้านี้เราก็จะ slow life อยู่แถวๆ ueno แล้วก็นั่ง เคเซสกายไลเนอร์ เข้าสนามบินแล้วก็กลับ flight เย็นวันนี้ ก็จากโรงแรมของเรานะฮะ ก็ต้อง กลับมาตรงหน้าสถานี ueno อีกทีหนึ่ง เพื่อจะข้ามไป ในสวนนะฮะ ก็ตรงนี้จะมีเหมือนศาลเจ้า มีงานออกร้าน ตรงนี้เป็น track วิ่ง รอบ สระน้ำ สวย ตะกี้ระหว่างรอสวนสัตว์เปิดนะฮะ ก็ไปถ่ายรูปนกมา เฮ้ยสนุกดี มารอเข้าสวนสัตว์ ก็ เราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้ว
はい、ありがとうございます。
เข้าได้เลย อย่างรวดเร็ว อันนี้คือแผนที่สวนสัตว์ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเดินเล่นแถวนี้ก่อน แล้วค่อยข้ามสะพาน วืบไปอีกด้านของสวน ฉันรู้แล้วว่าทำไมคนแห่กันมา เขามารอดู Giant Panda รอ panda รอ panda คือคนที่มาเขาน่าจะเป็นแฟนคลับ panda บางคนก็แบบว่ามี prop panda กระเป๋าห้อยลาย panda จับลูก <laughs> ใส่ชุด panda อะไรอย่างเงี้ย น้อง panda ชื่อเสียวๆกับไหลๆ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ถ่ายรูปได้ห้ามใช้แฟลชห้ามยืนนาน อันนี้เราต่อคิวมาประมาณ 40 นาทีนะฮะ ก็ใกล้ถึงแล้ว ทางเข้าบ้าน panda อยู่ตรงนี้ ก็ด้วยความที่คนเยอะเนาะแต่ละรอบนาทีเดียว โอ้ใกล้ความจริงแล้วท่านผู้ชม เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ มันมี2 station station ใกล้กับ station ไกล ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจจะมีข้างนอก outdoor ให้มั้ง เพนกวินเพนกวิน โหเห็นสกายทีด้วย โอ้ อีเมอร์ฟอเรส ไหนไหนไหน ในบ้านไอไอนี่ก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในที่มืด แล้วก็คิงจูเลียนไม่อยู่ที่เกาะตะกี้ไม่อยู่ในนี้ แต่เขาห้ามถ่ายรูปข้างในไหนฟลามิงโกสีส้ม วิวาเรียมอันนี้เข้าใจว่าข้างในมีจระเข้ที่ตะเข้ เติมพลังด้วยตู้ขายไอติมฮาเกนดัส หลายๆตัวก็ไม่อยู่กรงนะ คงหนาวหลบหนาวนี่ยีราฟ ก็ ตรงนู้นตะกี้เราไปดู panda แดงอันนี้มี panda ยักษ์อีก อ๋อเขามีบ้าน panda อยู่ตรงนี้ที่คนมุงกันเยอะๆตัวเบ้อเร่อเลย ขึ้นทางเชื่อมไปสวน นี่ เดินขึ้น ก็เหนื่อยดี นี่สถานี รถรางเดิม ซึ่งตอนนี้ก็คงไม่วิ่งแล้วเพราะว่าเขาทำทางเชื่อมแล้ว เฮียอยู่นี่ซิลโอเชียนคือลงไปข้างล่าง น้องโคลาเบ มันเหมือนอยากจะไปด้านโน้น ด้านจัดแสดงที่แท้ทรู มันลงมาแล้วลงมาแล้ว เสร็จภารกิจตามล่าน้องหมีเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ออกแล้วดีกว่า หิวแล้วจะเที่ยงแล้ว วันนี้สวนมีงาน ไม่แน่ใจว่างานอะไร ส่วนด้านนู้นก็เป็น จุดที่เขาฮานามิกันเนาะเวลามีซากุระ คนเยอะมาก อันนี้เราออกจาก สวน ueno แล้วนะฮะก็เจอสถานี ueno คือเราจะมา ichiran แล้วก็นี่คิว ตอนนี้ร้อนมากถอดเสื้อกันหนาวแล้วนะ เรารออยู่หน้า ichiran หยอดตู้นะฮะซื้อ ticket เดี๋ยวไปให้พนักงานกระดานแสดงสถานะเนาะ ถ้าเป็นสีเขียวคือว่าง อิ่มอร่อย สะใจ เดี๋ยวเดินอเมโยโกะสักแป๊บ แล้วค่อยกลับโรงแรมละ มีร้านขายส่งขนมของฝาก อะไร โอโคโนมิยากิร้านนี้คนเยอะเลย ชีสฮอทดอก เคบับ ที่นี่ก็ชวนหลงมากันนะเนี่ยใต้ดินลงตรงนี้ ชิคาเซ็นไปทางโน้น เอาละเดี๋ยวเรากลับถึงโรงแรมเราละ เตรียมไปเคเซ มี panda เอาตัวมาถึงเคเซ ueno station ได้แล้วนะ สัมภาระเยอะเหลือเกิน ก็คือเราจองมาใน Klook เนาะมาถึงก็ยื่น QR แล้วก็เขาก็ให้เลือกรอบ ก็ได้ตั๋วละเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันรอบบ่ายสองตอนนี้ บ่ายโมง 41เข้ามาแล้ว ของเรารอบบ่ายสองที่ track 2 car 6 44 นาทีไปถึงสนามบิน ขึ้นรถไฟเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกัน narita นะจ๊ะ อากาศสว่าง แป๊บเดียวจะถึงแล้ว คือตอนนี้มันมีรุ่นใช้บัตรกับรุ่นใช้ IC card แล้วก็ตอนนี้เกิดโกลาหล อะไรก็ไม่รู้ ถึง narita Airport เราก็ไป International Departure ถึงแล้ว narita ของเรา Bangkok ทางโน้น เจอน้องแก้วนะน้อง ที่ทำงานเดียวกัน เจอแล้วซาวิ่ง NS 805 1840 Bangkok to BCDZ เรา Economy ก็เป็น D Zone คือ self bag drop มัน ล้ำมาก ล้ำและวุ่นวายมาก ก็คือพอเรากดเช็คอินปุ๊บ มันจะให้เอากระเป๋าใบที่หนึ่งวาง ใส่ QR อันนี้เราเช็คอินออนไลน์มา พาสปอร์ตสแกน เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปด้วย tag ติดกระเป๋า ก็ต้องเอามาติดเอง แล้วก็ดึง tag อันนั้นหนึ่งอัน แปะไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็มันก็จะใช้เลเซอร์ อ่าน พอเสร็จแล้วก็กด next กระเป๋าก็จะจากไป แล้วมันก็จะถามต่อว่า มีใบที่สองไหม ก็เอาใบที่สองขึ้น Bag with strap detect เอาใส่ tray โอเค ช่าง advance เหลือเกิน เดี๋ยวเราจะ ออกไป ตรงตม.และสแกนกระเป๋าก่อนโอ้ผ่านตม.มาเรียบร้อยนะฮะ ก็ ตั้งแต่โหลดกระเป๋าก็บันเทิงเลย โชคดีที่เราเช็คอินออนไลน์มาก็ทุ่นเวลาไปได้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็ตรงตม.นี่ก็ค่อนข้างเร็ว ใช้พาสปอร์ตแปะที่เครื่อง แล้วก็ถ่ายรูปหน้าแล้วมันก็จะเช็คกับตอนที่เราเข้า ตรงปุ๊บประตูเปิดก็ออกได้เลยอะไรอย่างนี้ ตรงนี้มี food court อยู่ตรงนู้น 55 ดีจังฝั่งนี้ก็มีร้านขายขนมเหมือนฝั่งโน้น ได้กินครีเมียแล้วมีความสุข ปิด vlog กันดีกว่า ก็สำหรับทริปนี้นะฮะ เราตั้งใจที่จะมาเล่นสโนว์บอร์ด ก็บางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิด แต่ก็ไม่เป็นไรแหละ ก็เป็นประสบการณ์นะฮะ ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ เราอาจจะลองหัดเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดอีกสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทริปนี้เราก็ได้เที่ยว tokyo หลาย ๆ ที่ได้ไปแฮร์รี่พอตเตอร์ ได้วิ่งออกกำลังกายแถวโอไดบะเนาะได้เดินถ่ายรูปแถว asakusa นะครับ ได้กินร้านอาหารอร่อย ๆ ก็ complete แล้วล่ะ ก็ทริปหน้าไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ